สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับ100.5เจาะหุ้นครับวันนี้มีหุ้น5ตัวสำหรับการลงทุนนะครับวันนี้เนี่ยหุ้นเป็นหุ้นสำหรับ เพื่อลงทุนนะครับที่จะเล่นรอบเล่นรายเดือนเล่นรายวีคแต่รายวันจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะครับแต่เป็นเหมาะสำหรับการลงทุนแต่ก่อนที่จะไปดูหุ้นกัน ไปดูคุณชอก่อนนะครับว่าแนวโน้มของตลาดภาพในต่างประเทศทั้งหมดเป็นอย่างไรครับคุณชอครับ
ครับต้องบอกนะครับว่าตัวดาวโจนส์เองนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงการพักตัวนะครับแต่การพักตัวดาวโจนส์เองเริ่มเสียทางบวกนะครับเพราะว่าหลังจากพักตัวลงมาใกล้กับแนวรับค่าเฉลี่ยระดับ 25 วันแล้วดาวโจนส์มีการดีกลับขึ้นมานะครับตอนนี้ต้องดูกันต่อแล้วครับว่าภายในสัปดาห์นี้ดาวโจนส์จะสามารถกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ย 10 วันได้ไหมนะครับถ้าจะปรับตัวดีอย่างน้อยก็ต้องผ่านยอดประมาณ 35,500 ให้ได้แต่ถ้าจะสวยกว่านั้นคือให้ผ่านยอด 35,700 ไปได้ก็จะเป็นการสร้างยอดสูงใหม่แล้วไปต่อได้ครับ ถ้ามาดูตัวเส้นเด็กนะครับเส้นเด็กเองต้องบอกนะครับว่าในภาพเส้นเด็กเองเนี่ยใกล้เคียงกับดาวโจนส์เหมือนกันนะครับว่าช่วงสั้นๆก็เป็นช่วงการชะลอตัวปรับตัวมาใกล้แนวรับนะครับแล้วก็พยายามจะประคองตัวหรือพยายามจะเด้งกลับตรงใกล้แนวรับค่าเฉลี่ย 25 วัน ซึ่งใกล้กับกรอบเดิมการแกว่งเป็นเส้นคู่ขนานเหมือนกันนะครับเปรียบว่าเส้นเด็กเองต้องบอกนะครับว่าถ้าจะเริ่มสวยเนี่ยเส้นเด็กคงต้องพ้นแนวต้านค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วัน 75 วันให้ได้คือผ่าน 1540 และยืนให้ได้ก่อนนะครับเราถึงไปหวังการขึ้นไปหา 1560 1570 และภาพในความฝันในอนาคตอันไกลคือการผ่าน 1580 1590 ไปหา 1,600 นั่นแหละซึ่งตอนนี้คงต้องรอดูถ้าการเมืองของเราชัดเจนก็น่ามีโอกาสที่จะไปต่อข้างบนได้เหมือนกันนะครับ มาดูตัวของภาพของค่าบาทนะครับสำหรับตัวค่าบาทเองต้องบอกนะครับว่าค่าบาทเองเนี่ยในช่วงนี้ค่าบาทเองเป็นภาวะที่กดดันเซ็ตพอสมควรเลยเพราะค่าบาทเองเนี่ยออกมาในแนวของการเปลี่ยนแนวโน้มเป็นอ่อนค่าต่อเนื่องครับเพราะตอนนี้ค่าบาทในกราฟแบบ day เนี่ยพ้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นแล้วนะครับแนวต้านพ้นทุกเส้นแล้ว MACD เป็นการขึ้นเหนือศูนย์วันแรกด้วยนะครับทำให้ค่าบาทที่อยู่ใกล้ๆประมาณ 34.935 เนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันว่ามันอาจจะมีการอ่อนค่าต่อเนื่องไปซึ่งอ่อนค่าต่อเนื่องไปมีเป้าตรงไหนบ้างเป้าจะมียอดตรง 35.2 นะครับแล้วก็มีเป้าตรงยอดเก่า 35.7 แต่ก็ตามในช่วงนี้ที่อยู่ใกล้ 35 เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นภาวะที่ค่อนข้างที่จะใกล้โอบอระยะสั้นของ Stochastic ทำให้ในช่วงตรงนี้เนี่ยถ้าผ่าน 35 ไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันว่าอาจจะมีการแข็งค่ากลับมาบ้างนะครับแต่การค่ากลับมาบ้างค่าบาทเองจะเป็นการแข็งค่าชั่วคราวซึ่งแนวโน้มหลักตอนนี้มันคือการอ่อนค่าต้องระวังนะครับอาจแข็งค่าบ้างแต่สุดท้ายก็จะกลับเป็นอ่อนค่าอีกนะครับ มาดูตัวของ น้ำมันเบรนท์บ้างน้ำมันเบรนท์เนี่ยไม่ต้องไปที่ ถกเถียงกันเลยครับภาพชัดเจนมากว่ามันเป็นขาขึ้นและเป็นขาขึ้นที่ยังคงขึ้นต่อเนื่องนะครับตอนนี้น้ำมันเบรนท์อยู่ที่ระดับ88ประมาณ 85-86 เหรียญโดยประมาณนะครับในภาพนี้จะเห็นนะครับว่าน้ำมันเองจะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อเนื่องเพราะกราฟทั้ง day ทั้ง week เนี่ยเสริมไปทางขึ้นหมดนะครับในแง่ของค่าเฉลี่ยระดับ day เนี่ยพ้นค่าเฉลี่ยทั้ง 10 25 75 วันทั้งหมดในกราฟระดับ week พ้นแนวต้านค่าเฉลี่ยระดับ 10 week 25 week และ 200 week ไปเรียบร้อยและตอนนี้กำลังจะขึ้นไปทดสอบแนวต้าน 75 week ว่าจะสามารถจะผ่านไปได้หมดหรือเปล่านะครับตอนนี้อยู่ที่ 85 แนวต้านถัดไปจริงๆอยู่ที่ 87 แล้วก็มียอดถัดไป 89 หรือใกล้ 90 เหรียญถ้าพ้น 90 เหรียญได้เนี่ยโอกาสจะไปแตะระดับ 100 เหรียญก็จะมีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะมากครับ มาดูตัวของทองคำบ้างทองคำนี่แตกต่างจากน้ำมันเลยนะครับเพราะทองคำเองตอนแรกทำท่าจะเป็นขาขึ้นแต่สุดท้ายการขาขึ้นล้มเหลวนะครับภาพที่เราเห็นคือภาพหัวกำไลล้มเหลวสุดท้ายเนี่ยมันหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทุกเส้นอีกครั้งนะครับและในภาพนี้เป็นการหลุดค่าเฉลี่ยระดับ 10 25 75 วันไปเรียบร้อยแล้วก็ในแง่ MACD ลงมาใต้ศูนย์ไปวันที่ 4 แล้วนะครับแล้วในแค่ค่าเฉลี่ยระดับ week เองเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่หลุดใต้ค่าเฉลี่ย 10 week 25 week อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ตัวทองเองถึงแม้จะเห็นสัญญาณของการมีการเด้งสั้นจากการเกิดสัญญาณ oversold เนี่ยอาจเป็นการเด้งสั้นชั่วคราวนะครับแนวต้าน 1540 1590 เนี่ยจะผ่านได้ยากหรือมากสุดก็คงไม่พ้น 1980 1960 จะยากหน่อยนะครับแค่แนวต้านแรก 1940 1950 ก็ยากแล้ว และมีโอกาสเลยถ้าไม่ผ่านแนวต้าน 1540 1590 เนี่ย 1950 เนี่ยมันอาจจะเกิดการย่อมาระดับหา 1,900 บวกลบซึ่งเป็นค่าเฉลี่ย 200 วันได้ครับมาดูกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกวันนี้นะครับกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกวันนี้เรามาดูชุดของ โรงพยาบาลครับ โรงพยาบาลเองเนี่ยจะมีจุดดีอย่างหนึ่งคือได้ปรับตัวลงมาค่อนข้างจะลึกพอสมควรแล้วนะครับจากยอดเดิมนะครับในแง่กราฟ day กราฟ week เนี่ย MACD คงใต้ศูนย์อยู่แต่ถ้าดูกราฟ day จะเห็นนะครับว่าสัญญาณในทางบวกเริ่มมีบ้างแล้วเพราะ MACD เนี่ยถึงแม้จะใต้ศูนย์แต่เริ่มตัดเหนือสัญญาณของ MACD ในแง่ของกราฟ day เนี่ยเริ่มมีฐานยกสูงแล้วแล้วก็ตัวราคาตัวของตัวดัชนีของตัวกลุ่มนี้เนี่ยเริ่มมีการปรับตัวขึ้นยืนเหนือค่าเฉลี่ย10 วัน 20 วันได้ 25 วันได้นะครับถ้าขึ้นต่ออีกนิดนึงถ้าให้ชัดๆคือผ่านแนวต้าน downtrend line ลงมาแล้วชนะ ยอดชนะประมาณยอดเก่าแล้วก็เป็นแนวต้านเฉลี่ย75 วันด้วยแถว 7,000 ขึ้นไปได้ก็จะมีโอกาสที่จะฟื้นตัวเป็นขาขึ้นได้ครับ
ครับวันนี้เอาหุ้นตัวบำรุงราษฎร์ครับบำรุงราษฎร์เนี่ยถ้าเพื่อนนักลงทุนแล้ว
ราชครับ
ราคา200กว่าบาทเนี่ยไม่อยากซื้อเถอะครับ เพราะราคาเป้าหมายของบำรุงราษฎร์เนี่ยอยู่ประมาณ250 บาทตาม Intrinsic Value ก็คือเอาราคาหุ้นคูณด้วย Earning per share นะฮะ250 บาทเนี่ยท่านได้ประสบพบเจอแน่ แต่ราคาซื้อล่ะนักลงทุนมักจะเกี่ยงตอนนี้ราคายืนอยู่ประมาณ225 บาทราคาที่มายืนกันแบบธรรมดาธรรมดานะฮะจะมาอยู่ประมาณ210 บาท215 บาท220 บาท225 บาทเป็นอย่างนี้ครับใช้กลยุทธ์เชิงซื้อกันซื้อที่225 บาทจำนวนหนึ่งแล้วลงไปนะฮะจาก225 บาทลงไป215 บาทเลยครับไปจำนวนหนึ่งอย่างน้อยต้องติดที่225 บาทไปก่อนครับ ผมเกรงว่าปลายปีราคาหุ้นตัวนี้เนื่องจาก earning per share จะดีมากนะครับเพราะนั้นจะมีการขยับขึ้นไปเล่น240 บาท250 บาทท่านอยากขายหุ้นตัวนี้ขายได้ตั้งแต่240 บาทจนถึง250 บาทครับท่านได้ประมาณ20 บาทต่อหุ้นได้ประมาณ 10% อย่างต่ำในแง่ของตัวบำรุงราษฎร์ครับ
ครับมาดูกลุ่มของชุดธนาคารนะครับธนาคารเองเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับธนาคารเนี่ยเป็นการแกว่งตัวขาขึ้นค่อนข้างชัดนะครับไม่ว่าจะดูกราฟ day กราฟ week ท่านเห็นภาวะของขาขึ้นหมดนะครับเป็นซีเหนือศูนย์หมดทั้ง day ทั้ง week และขึ้นพ้นค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นทั้งกราฟ day กราฟ week เลยกลุ่มธนาคารช่วงสั้นๆจะเห็นนะครับว่ามีการแกว่งตัววิ่งออกข้างเป็นภาพผ่านสามเหลี่ยมแต่แนวโน้มก็มีความเป็นไปได้สูงว่ามีโอกาสจะทะลุกรอบสามเหลี่ยมด้านบนขึ้นไปนะครับทะลุกรอบสามเหลี่ยมขึ้นไปปั๊บเนี่ยเท่ากับว่าเขาจะทำ new high และขึ้นต่อไปหากรอบบนของเส้นคู่ขนานนั่นเองครับ
วันนี้หุ้นจริงแล้วใจตอนแรกคิดว่าจะเอาหุ้น K-Bank อะ แต่เปลี่ยนใจโดยฉับพลันมาเอาไทยพาณิชย์ครับลองเบสกับไทยพาณิชย์ดูเพราะไทยพาณิชย์เนี่ยขณะนี้ราคา112 บาทเป็นไฮสูงสุดของตัวไทยพาณิชย์แต่ผมเข้าใจว่าคนที่ซื้อไทยพาณิชย์เนี่ยไม่ยอมขายตรงนี้ราคาขายของไทยพาณิชย์เนี่ยจะอยู่ที่ระดับราคา120 บาทนะครับกับ130 บาทถ้าถึง130 บาทแล้วเนี่ยนั่นคือแพงนะฮะห้ามซื้อ ถ้าราคาที่ระดับราคา110 บาท112 บาทเนี่ยยังน่าสนใจครับเพราะนั้นที่ระดับราคานี้เป็นราคาซื้อถ้าติดที่110 บาท112 บาทเรียบร้อยแล้วมันลง ราคาที่จะซื้อต่อไปคือประมาณ110 บาทนะครับต่ำกว่านั้น105 บาทนะมี105 บาท110 บาท112 บาทครับราคาขาย130 บาทครับ120 บาท130 บาทเป็นเป้าหมายของตัวไทยพาณิชย์แนวโน้มเป็นระยะกลางเล่นค่อนข้างดีครับในไทยพาณิชย์ หุ้นแบงค์3ตัวไม่ว่าจะเป็นกสิกรแบงก์กรุงเทพหรือตัวของไทยพาณิชย์เป็นหุ้นโดดเด่นในแบงก์ใหญ่ที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนครับ
ครับมาดูกลุ่มค้าปลีกครับ commerce นะครับจะพบนะครับค้าปลีก commerce เนี่ยภาพจริงแล้วเนี่ยยังมีแนวโน้มหลักเป็นขาลงทั้งกราฟ day กราฟ week นะครับจะพบเลยครับว่าเล่นอยู่ใต้ค่าเฉลี่ยทั้งทุกเส้นทั้ง day ทั้ง week MC เล่นอยู่ใต้ศูนย์หมดทั้ง day ทั้ง week นะครับซึ่งในภาพค้าปลีก commerce เองต้องบอกนะครับว่า ในช่วงสั้นๆเนี่ยการเล่น rebound เนี่ยเป็นไปได้แต่การหวังที่เป็นขาขึ้นรอบใหญ่คงต้องรอนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าแนวต้านทั้ง day ทั้ง week เนี่ยเขารออยู่ข้างบนครับ
เศรษฐกิจไม่มาครับ แต่แม้ว่าเศรษฐกิจยังไม่มาเนี่ยไตรมาส 2ของคอมเซเว่นออกผลการงานมาดีก็เลยหยิบคอมเซเว่นมาให้ดูครับ คอมเซเว่นนั้นมีแนวรับที่สำคัญในระดับราคาประมาณ 25 บาท เป็นแนวรับที่สำคัญไม่ต่ำกว่านั้นไม่น่าต่ำกว่านั้นถ้าต่ำกว่า 25 บาทลงมาเนี่ยจะหลุดลงไปล่างเลยซึ่งไม่น่าเกิดนะครับเพราะนั้นมีราคาที่อยากจะให้ลงทุนก็คือขณะนี้ราคาหุ้นอยู่ประมาณ 27 บาทซื้อ 27 บาทซื้อ 25 บาทต่ำกว่า 25 บาทไม่ต้องซื้อเลยนะนั่นแสดงว่าผิดทิศทางแล้วแต่ถ้าซื้อ 27 บาทแล้วเนี่ยนะครับมันจะไปที่ระดับราคาเท่าไหร่มีราคาเป้าหมายในการขยับนะฮะจาก 27 บาทขึ้น 30 ครับแล้วก็ 30 เนี่ยขึ้น 35 บาทแนวโน้มจาก 27 บาทเนี่ยจะไปถึง 35 บาทได้เลยเพราะจาก 27 บาทพอ 30 แล้วทะลุ 35 เนี่ยจะไปได้ไกลมากนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าปลายปีนะหุ้นตัวนี้ถ้ารอถึงปลายปีแล้วเนี่ยถ้าขยับขึ้นไป 30 แล้วเนี่ยคงไปไกลละนะไป 35 ไป 40 บาทเลยนะราคาไฮสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ระดับ 45 บาทครับเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่เล่น rebound ตามภาวะเศรษฐกิจที่ปลายปีนะฮะไม่ใช่ตอนนี้นะฮะต้องไปปลายปีนะครับน่าจะดีขึ้นนะคอมเซเว่น
ครับมาดูชุด ICT นะครับ ICT เองนะครับในช่วงนี้จะพบนะครับว่า ICT เองในช่วงนี้เป็นการปรับตัวที่ต้องบอกนะครับว่าหลุดกรอบเส้นคู่ขนานไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นการหลุดใต้ค่าเฉลี่ยทุกเส้นอีกครั้งในกราฟระดับ Day นะครับแล้วกราฟระดับ Week เองก็เปลี่ยนแปลงตามค่าจุดค่าเฉลี่ย10 Week ด้วยนะครับเป็นกลุ่มที่คงต้องระวังนิดหนึ่งนะครับว่าในช่วงนี้เนี่ยเขาจะพลิกกลายเป็นขาลงไปหรือเปล่า หรือจะเป็นการแค่ลงชั่วคราวแล้วรีบเด้งกลับนะครับในแง่ของ Stochastic เนี่ยก็ค่อนข้างจะต่ำพอสมควรแล้วก็มีโอกาสที่จะลงต่ออีกหน่อยแล้วเริ่ม oversold แต่การ oversold ของเขาต้องระวังนะครับถ้า oversold ขาลงเนี่ยอาจจะเด้งขึ้นไม่มากนักแล้วไม่ผ่านตั้งค่าเฉลี่ย10 วัน 25 วันแล้วลงต่อครับ
หุ้นไทยคมฮะดาวเทียมนะดาวเทียมนี้ขึ้นมาจากระดับราคา 11 บาทครับตอนนี้มายืนราคาที่ให้ซื้อเนี่ยคือราคาประมาณ 12 บาท 50 สตางค์แล้วกัน 12 บาท 12 บาท 50 เนี่ยซื้อสะสม ราคาจะไปไหนล่ะมีราคาเป้าหมายที่เคยไปรอบที่ผ่านมาเนี่ยคือ 15 บาทแต่ราคาเมื่อต้นปีนะฮะไปยืนอยู่ที่ราคาประมาณ 18 บาท เพราะนั้นมีราคาตั้งแต่ 12 บาทเนี่ยไปถึง 15 บาทไปถึง 18 บาทครับแนวโน้มปลายปีนั้นของตัวไทยคมดีขึ้น มองอยู่แค่นี้ยังคิดว่าแค่ 18 บาทนะฮะแต่ถ้าท่านไปมองกราฟในระดับมันนะไปดูกราฟในระดับมันเนี่ยท่านจะพบว่าหุ้นตัวนี้ราคาหุ้นที่เคยสูงสุดเนี่ยไปอยู่ที่ระดับราคา 40 บาทนะ เพราะนั้นที่ระดับราคาแค่ 20 บาท 17 บาท 20 บาทเป็นเรื่องธรรมดาของไทยคมมากครับ จริงแล้วผมอยากให้ท่านซื้อไทยคมถือไปเป็นระดับปีให้ราคาไปที่ระดับราคา 30 บาท 40 บาทแล้วค่อยขายจากระดับราคาวันนี้นะครับ ราคาวันนี้นะครับที่ระดับราคา 12 บาทนะ ผมตั้งใจให้ท่านซื้อไทยคมไปขายที่ระดับราคา 30-40 บาทครับในอนาคตครับ
มาดูชุดของ MAI นะครับ MAI เองต้องบอกนะครับว่าในทรง MAI เองเนี่ยถ้าดูกราฟทั้ง Day ทั้ง Week จะพบว่ามันหลุดค่าเฉลี่ยทั้ง Day ทั้ง Week มากครับและ MACD ยังเล่นอยู่ใต้ศูนย์หมด แต่ก็ตามเนี่ยถ้าดูกราฟแบบ Day แบบใกล้ชิดจะพบนะครับว่าถึงแม้ MACD เล่นอยู่ใต้ศูนย์แต่ MACD ของกราฟแบบ Day เนี่ยเริ่มมีการกระเตื้องขึ้นบ้างระดับหนึ่งนะครับ MACD สร้างฐานยกสูง ราคาสร้างฐานยกสูงนะครับแต่ก็ตามเนี่ยความที่ยังเล่นใต้ค่าเฉลี่ยทั้ง Day ทั้ง Week อยู่เนี่ยก็ต้องระวังอยู่ว่าการดีดกลับเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่วิ่งออกข้างอยู่ต่อเนื่องก็ยังคงวิ่งออกข้างเหมือนเดิมก็ได้นะครับแต่ถ้าจะฟื้นตัวเนี่ยคงต้องผ่านค่าเฉลี่ย10 วัน 25 วันแล้วผ่านยอดเดิมแถวๆ470 ให้ได้แต่ราคาเป็นที่ 456 นะครับ
หุ้นตัวนี้น่ากลัวฮะ เอาเลือกมาแต่ผลการงานดีเป็นหุ้นซอสพริกฮะ XO นะฮะ XO เป็นหุ้นซอสนะฮะระดับราคาอยู่ประมาณ12 บาทในเมื่อสักประมาณเมื่อต้นปีณวันนี้23 บาทแล้วถามว่าแล้ว23 บาทจะไปได้อีกหรือ เหนื่อยเหมือนกันนะฮะแต่ในระดับ day เนี่ยเป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นครับเล่นรอบกับผลการดำเนินงานฮะ รอบนี้เนี่ยลองดูซะถ้าอยากซื้อหุ้น XO เนี่ยความเสี่ยงมีอย่างหนึ่งก็คือราคาหุ้นมันค่อนข้างเยอะละนะครับแต่ก็ฝ่ายสัญญาณผมมักจะเล่นด้วยผลการงานเป็นส่วนใหญ่เอาเทคนิคมาจับดูแนวโน้มเป็นยังไงหุ้นตัวนี้จาก10 บาท12 บาทขึ้นมาถึงระดับ22 บาทไม่ธรรมดา แล้วเป็นหุ้นที่มีการเติบโตจากผลการงานด้วยเพราะนั้นถ้าอยากเล่นแบ่งตังค์ฮะอย่าเอามามากนักเอาแค่ 10% 20% มาเล่นกับ XO ราคาเป้าหมายใน XO นะวันนี้ที่ทำเนี่ยถ้าท่านเห็นแล้วเนี่ยท่านจะเห็นราคา25 บาท และราคาไม่ควรเกิน30 บาทครับหุ้น5ตัว ในหุ้นตลาดใหม่5ตัวนี้ในหุ้นตลาดใหญ่5ตัวเนี่ยนะครับในที่วันนี้เรียนนำเสนอเนี่ย นะหุ้นที่อยากให้ท่านถือมากๆคือไทยคมนะครับอย่าลืมไทยคมบำรุงราษฎร์ครับเป็นหุ้นที่โอ้โห น่ามีในพอร์ตมากครับวันนี้ผมสุเทพสุขแท้ครับ
ผมช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฎ์ครับ
ลาเพื่อนนักลงทุนไปสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่หุ้นอีก5 ตัวครับที่ผลการงานออกพอดีครับสัปดาห์หน้าเราจะได้ผลการงานทั้งหมด
ลาเพื่อนนักลงทุนไปสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่หุ้นอีก5ตัว
วันที่15วันสุดท้ายวันที่6ผลการงานมาหมดแล้วเดี๋ยวเราได้หุ้นอีก5ตัวที่ผลการงานเจ๋งๆมาบอกเพื่อนนักลงทุนครับวันนี้ลาเพื่อนนักลงทุนไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ